กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาอันห่างไกล เด็กชายชื่อว่าน้อย อาศัยอยู่กับคุณยายของเขา น้อยเป็นเด็กที่ช่างสงสัย ชอบฟังนิทานของยายที่เล่าถึงเรื่องราวป่าเวทมนตร์ที่อยู่หลังหมู่บ้าน ทุกคืนก่อนนอน ยายจะเล่าเรื่องต่างๆ ให้เขาฟัง จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้อยเกิดความคิดอยากเห็นกับตาว่า ป่าเวทมนต์นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้น น้อยตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าด้วยความกล้า เขาเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางเก่าๆ ที่ยายเคยเล่าให้ฟัง ไม่นานเขาก็พบกับต้นไม้สูงใหญ่ที่เหมือนมีชีวิต หญ้าและดอกไม้ในป่าดูราวกับขยับไปมา เหมือนกำลังทักทายเขา ระหว่างทางที่เขาได้ยินเสียงกระซิบจากนก และเสียงน้ำไหลจากลำธาร มันเป็นเสียงที่ทำให้รู้สึกสบายใจและอบอุ่นหัวใจ น้อยเดินต่อไปจนเจอแสงสว่างจากต้นไม้ใหญ่ เขาจึงเข้าไปใกล้แล้วพบกับสายน้ำที่ไหลลงจากหน้าผาเล็กๆ น้ำตกนั้นมีเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังนั่งอยู่ น้อยเดินเข้าไปใกล้แล้วพบว่าเป็นพี่ต่าย กระต่ายที่ใส่หมวกทรงแปลกๆ พี่ต่ายหันมาทักทายน้อยด้วยรอยยิ้ม สวัสดีเด็กน้อย เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกมาสำรวจป่านี้ใช่ไหม พี่ต่ายถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น น้อยพยักหน้า แม้จะไม่ค่อยเข้าใจคำถาม พี่ต่ายจึงชวนเข้าไปสำรวจดินแดนลึกลับใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเข้าไปข้างใน น้อยได้พบกับบรรยากาศเหมือนในเทพนิยาย ท้องฟ้าเป็นสีม่วงเข้ม มีดาวสว่างไสว และเหล่าสัตว์ต่างๆ ที่มีความสามารถพิเศษ พวกมันพูดคุยกัน และทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีชีวิตชีวา พี่ต่ายพาน้อยไปพบกับเจ้านกฮูกเฒ่า ที่อาศัยอยู่บนยอดไม้สูง เจ้านกฮูกเฒ่ามองน้อยด้วยดวงตาโตแล้วบอกว่า น้อยเป็นผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และกล้าหาญ เขาได้รับเลือกให้ตามหาผลึกดาวที่ว่ากันว่าจะช่วยปกป้องป่าเวทมนต์จากอันตราย น้อยได้รับภารกิจที่ท้าทาย และพี่ต่ายก็บอกว่าจะคอยช่วยเหลือเขา น้อยและพี่ต่ายเดินทางต่อไปยังป่าลึก ที่ว่ากันว่าเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและดุร้าย พวกเขาพบกับทางเดินที่ขรุขระและแสงสลัว แต่พี่ต่ายบอกให้น้อยวางใจ และเดินตามไปอย่างไม่กลัว พวกเขาเดินไปเจอกับงูยักษ์สีน้ำเงิน ที่กำลังนอนขดอยู่ข้างทาง น้อยรู้สึกกลัว แต่พี่ต่ายกลับยิ้ม และแนะนำให้น้อยขอความช่วยเหลือจากงูยักษ์ งูยักษ์เล่าให้ฟังว่า ผลึกดาวนั้นอยู่ลึกลงไปในถ้ำแห่งแสงระยิบระยับ ซึ่งอยู่ในเส้นทางที่มีหินแหลมคม และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการเดินผ่าน น้อยมุ่งมั่นและตัดสินใจเดินหน้าต่อไป ในที่สุด เขาก็พบกับถ้ำที่มีแสงระยิบระยับ ภายในถ้ำสว่างไสวด้วยแสง จากผลึกดาวที่เปล่งประกาย น้อยรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจ เขาหยิบผลึกดาวขึ้นมา และพบว่ามันทำให้ทุกสิ่งรอบตัวนั้นดูสดใสขึ้น เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน คุณยายของน้อยดีใจที่เห็นเขาปลอดภัย น้อยเล่าเรื่องการผจญภัยทั้งหมดให้ยายฟัง และตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรือง เพราะผลึกดาวที่น้อยนำมานั้น ได้กลายเป็นแหล่งพลังงานอันล้ำค่า ทุกคนในหมู่บ้านต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และน้อยก็กลายเป็นเด็กชายที่มีความกล้าหาญและเต็มไปด้วยความรักในธรรมชาติ และป่าเวทมนตร์ที่เขาได้สำรวจ